สวัสดีครับสำหรับการปั้นโมเดลหรือว่าสร้างโมเดลรูปดาวใน Blender 4.3 สามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นผ่านการใช้ตัว Add-on หรือเครื่องมือพิเศษที่ตัวโปรแกรมให้มานะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นให้ตรวจสอบก่อนว่าได้มีการติดตั้ง Add-on สำหรับสร้างรูปดาวไว้แล้วหรือยัง โดยไปที่เมนู Edit จากนั้นเลือกไปที่ Preference ที่หน้าต่าง Preference คลิกเลือกไปที่รายการ Add-on จากนั้นในช่องค้นหาใส่คำว่า Extra ลงไปนะครับ ซึ่งในกรณีนี้แสดงว่ายังไม่ได้มีการติดตั้งตัว Add-on ไว้ และจะต้องทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน วิธีการติดตั้งให้คลิกไปที่รายการ Get Extension ครับ จากนั้นในช่องค้นหา Search คำว่า Extra ในส่วนของเครื่องมือที่จะใช้ในการวาดรูปดาว จะเป็นในส่วนของ Add-on ที่มีชื่อว่า Extra Mesh Object ดังนั้นให้คลิกไปที่ปุ่ม Install ที่อยู่ทางด้านขวามือ หลังจากที่ตัว Add-on ได้รับการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตได้จากตัว Add-on ก็จะถูกขยับขึ้นไปอยู่ด้านบนลักษณะแบบนี้ ลองกลับไปที่รายการ Add-on ครับ ก็จะเห็นว่าตัว Add-on Extra Mesh Object ถูกติดตั้งและถูกติ๊กเลือกใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถที่จะกดไปที่ปุ่ม close ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างรูปดาวนะครับ โดยไปที่เมนู Add จากนั้นไปที่ Mesh ครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่รายการ Extra จากนั้นเลือกไปที่รายการ Simple Star ครับ ก็จะได้รูปดาวพื้นฐานขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งลักษณะของรูปดาวรูปนี้ได้ตามความต้องการนะครับ เช่น ต้องการดาวกี่แฉกนะครับ ตอนนี้รูปดาวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 แฉก เราสามารถเพิ่มเป็น 6 แฉก หรือจะเพิ่มเป็นกี่แฉกก็ได้ ซึ่งในเคสนี้ก็จะขอใช้อยู่ที่ 5 แฉกเช่นเดิมนะครับ Outer Radius นะครับ ก็จะเป็นขนาดของพื้นที่ขอบรอบนอกของดวงดาวที่เราได้สร้างขึ้นมา ลองปรับแล้วก็สังเกตลักษณะของปลายแฉกของดาวก็จะขยายออกแบบนี้นะครับสำหรับ inner radius ก็จะเป็นลักษณะของขอบด้านในของรูปดวงดาว ลองปรับดูนะครับ ขอบด้านในก็จะขยายออกเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับขอบด้านนอกเมื่อสักครู่ Height ก็คือความสูงของดาวนะครับ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้รูปดาวพื้นฐานขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ตามความต้องการ แต่ว่าในเคสนี้ผมต้องการที่จะปรับแต่งโมเดลดาวรูปนี้ให้มีลักษณะคล้ายๆกับรูปที่เห็นตอนต้นคลิปก็จะปรับแต่งโดยคลิกไปที่แป้นแท็บครับเพื่อเข้า Edit Mode จากนั้นก็จะทำงานกับโมเดลในลักษณะที่เป็นโครงสร้างของ Vertex จากนั้นก็จะเลือก Vertex ปลายหรือว่ามุมของดาวทีละคู่แบบนี้ครับ จากนั้นไปที่เมนู Mesh เลือกไปที่รายการ Merge แล้วก็เลือกไปที่ At Center ครับ เพื่อทำให้จุด Vertex ทั้ง 2 จุดมาประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของคำสั่ง Merge at Center สามารถใช้ shortcut ได้นะครับ จะได้ประหยัดเวลาในการทำงาน ก็จะเริ่มต้นจากเลือกคู่ของ Vertex ที่ต้องการแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นกดแป้น M แล้วก็ที่เมนูลัดเลือกไปที่ at Center ครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รูปดาวที่ต้องการมาใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะกดแป้นแท็บเพื่อเข้าสู่ Object Mode นะครับ ถ้ายังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ